ก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้วยังวางตัวเป็นเด็กคิดแบบเด็กๆทำแบบเด็กๆพูดแบบเด็กๆไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แล้วต้องปฏิบัติธรรมให้เหมาะสมกับความเป็นผู้ใหญ่ที่เราย่างเข้าสู่วัยปัจฉิมวัยนั้นการปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่วัยก็ต้องคำนึงถึงว่าเราอยู่ในวัยนี้เราควรจะทำอะไรวัยหนุ่มวัยสาวเขาต้องตั้งเนื้อตั้งตัวกันพอถึงวัยชราเราต้องปฏิบัติธรรมทำคุณงามความดีให้เป็นตัวอย่างแก่อนุชนรุ่นหลังๆเป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนทั่วไปกับเด็กทั่วไปผู้ใหญ่ต้องปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมให้เหมาะสมแก่วัยของตนประการที่ห้าการปฏิบัติธรรมหรือประพฤติธรรมที่ได้พิจารณาโดยชอบแล้วที่ได้ตริตรองโดยชอบแล้วแล้วตนเองจึงจะปฏิบัติเดี๋ยวอย่างโยมมาวัดถือศีลเจริญภาวนาเนี่ยถ้าจะเจริญสมถกรรมฐานก็ต้องพิจารณาเสียก่อนว่าจริตของเราเนี่ยเป็นยังไงอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหมด40อารมณ์นี้จะเหมาะกับจิตของเราหรือไม่เหมาะกับจริตไหมเหมาะกับอัธยาศัยไหมถ้าไม่เหมาะกับจริตไม่ตรงกับจริตแล้วถึงเราจะปฏิบัติกันไปจนตายมรรคผลก็ไม่เกิดฉะนั้นการประพฤติธรรมที่สมควรแก่ธรรมที่ได้พิจารณาตริตรองดีแล้วนั้นท่านหมายถึงพิจารณาถึงสภาวธรรมดังที่ได้กล่าวมานี้จนถึงธรรมะชั้นสูงพิจารณาถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องอริยสัจธรรมทั้งสี่ให้พิจารณาไปแล้วเราก็เอาหลักปฏิบัติเหล่านี้มาใช้กับชีวิตประจำวันของเราเพราะการพิจารณาธรรมที่ติตรองดีแล้วเนี่ยอย่างเราเข้ามาวัดนี่เราจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราก็ต้องทำความเข้าใจเสียก่อนศึกษาให้เข้าใจว่ากรรมฐานนี่คืออะไรสมถกรรมฐานคืออะไรวิปัสสนากรรมฐานคืออะไรมีอะไรเป็นอารมณ์ของการกำหนดเมื่อกำหนดอารมณ์ของกรรมฐานแล้วอารมณ์นั้นเกิดขึ้นจะทำอย่างไรจะปฏิบัติอย่างไรเพราะการเจริญสมถะนี่ต้องมีนิมิตเป็นอารมณ์มีบัญญัติเป็นอารมณ์บัญญัตินั้นก็มีกสิณบัญญัติอสุภบัญญัติอย่างนี้เป็นต้นเป็นบัญญัติธรรมที่เราจะต้องเอามาเป็นอารมณ์ในการที่เราจะเพ่งพินิจพิจารณาหรือจะเจริญขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22ปฏิจจสมุปบาทหรืออริยสัจธรรมทั้งสี่เราก็ต้องพิจารณาสภาวธรรมเหล่านี้แล้วข้อไหนเหมาะกับจริตของตนเราก็เอาธรรมะข้อนั้นมาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมชีวิตของเราทุกคนที่เกิดมาย่อมมีอินทรีย์ต่างกันไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นอินทรีย์ที่แตกต่างไม่เท่าเทียมกันนี้ถ้าเรารู้จักเลือกเฟ้นธรรมะที่เหมาะกับอินทรีย์ของเราเหมาะกับศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราธรรมะนั้นก็มีอยู่มากมายที่เราสามารถจะเลือกสรรเอามาเป็นแนวทางปฏิบัติได้ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ที่สมควรแก่ธรรมจึงต้องพิจารณาถึงสภาวธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นอารมณ์เราท่านทั้งหลายที่มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเราไม่มีสิ่งใดจะเป็นปฏิการะตอบแทนถวายพระพรเราก็ใช้วิธีปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ก็สามารถจะเป็นการถวายพระราชกุศลอันประเสริฐยิ่งกว่ากุศลใดๆทั้งหมดก็คือหนึ่งเราจะต้องปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่หน้าที่ของเราให้สมควรแก่ตนให้สมควรแก่หน้าที่ให้สมควรแก่เพศแก่วัยแก่ธรรมะที่เราได้ตริตรองดีแล้วเมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้ความดีความงามบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นแก่เราทุกคนแล้วเราก็สามารถที่จะอุทิศส่วนกุศลเหล่านี้ถวายเป็นพระราชกุศลได้ถือว่าเราได้บูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการบูชาอันยิ่งอันประเสริฐอยู่แล้วโดยยึดถือหลักธรรมะ5ข้อที่ได้กล่าวมาก็คือ1ต้องประพฤติธรรมให้สมควรแก่ธรรมให้สมควรแก่ตนเองให้เหมาะสมกับตัวของเรา2ต้องปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมต่อหน้าที่ต้องปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมโดยเพศต้องปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมด้วยการตริตรองในสภาพธรรมนั้นๆอย่างถูกต้องบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายแล้วเราก็ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลเหล่านี้ถวายเป็นพระราชสักการะต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อพระองค์จะได้ทรงพระชนมายุยืนยาวนานเป็นมิ่งขวัญของประชาชนต่อไปนานๆการร่วมจิตร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่เราจะกระทำความดีความงามอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมเกิดเป็นพลังเป็นความสามารถที่จะให้สำเร็จประโยชน์นั้นๆได้โดยอาศัยความพร้อมเพรียงความสามัคคีวันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้มาถืออุโบสถศีลได้มาฟังธรรมตามกาลอันสมควรเป็นวันที่เราจะปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชสักการะต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ขอให้นำหลักปฏิบัติในทศพิธราชธรรมที่ได้นำมาอธิบายในวันนี้คือความอ่อนน้อมถ่อมตนและการปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรมเพื่อที่เราจะได้ถวายเป็นพระราชกุศลต่อไปซึ่งในวันนี้การแสดงพระธรรมเทศนาในสองเรื่องนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้